สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ เราอยู่ที่สุขาวดีหรือว่าสาขาฟาร์มนะคะทุกคนเดี๋ยววันนี้เราจะมาดูประติมากรรมนะคะหนึ่งในประเทศไทยที่อยู่จังหวัดชลบุรีนะคะ ที่ ติดชายทะเลนะคะ เดี๋ยว กี้จะพาเพื่อนๆไปดูเลยนะคะว่าที่นี่เป็นยังไงบ้างนะคะเดี๋ยวไปดูกันเลยค่ะ อันนี้นะคะก็จะเป็นประติมากรรมโซนด้านหลังนะคะ ก็จะติดชายทะเลนะคะ ที่นี่นะคะตรง ที่ดินตรงนี้นะคะ ก็จะมีความกว้างของทะเลนะคะ ประมาณ 400 เมตรนะคะ ทุกคน อันนี้จะเป็นอาคารนะคะ ทุกคนซึ่งแบบ มีความสูงแล้วก็มีความงามมากนะคะ มีการตกแต่งนะคะ ก็จะมีธงนะคะของอินเดียแล้วก็ของ มาเลเซียไทยนะคะ
ต้องอยู่กลางคืนคืนอะสวยนะ
ก็ หลายเชื้อชาติอยู่นะคะ ทุกคนแบบ
มันมีไม้
อาคารแบบอลังการมากนะคะ ตอนนี้เราอยู่ใกล้นะคะ อยู่ใกล้อาคารนะคะ ก็จะมองไม่ค่อยเห็นนะคะ เดี๋ยวเราจะเดินดูกันนะคะ ทุกคนว่าที่นี่เป็นยังไงบ้างนะคะ อันนี้คือ อาคารนะคะ เป็นประติมากรรมแบบออกสไตล์โรมันเนาะโรมันผสมผสานกับไทยนะคะ ทุกคน สวยนะคะ ที่นี่คือสวยมากเลย ตอนนี้นะคะก็แบบแดดมันจะค่อนข้างแรงเนาะแล้วก็มีลมนะคะ ลมจากริมทะเลนะคะ ทุกคนหลังจากที่เราชมประติมากรรมแล้วนะคะ เดี๋ยวก็จะพาเพื่อนๆนะคะ ไปดูทะเลนะคะ คือติดทะเลนะคะ ความกว้างนี้ก็ประมาณ 400 เมตรนะคะ อันนี้ก็จะเป็นรูปปั้นนะคะ ทุกคน เป็นรูปปั้นเหมือนแบบออกสไตล์โรมันเนาะ แต่ของจริงนี่คือสวยนะคะ อันนี้น่าจะเป็นอ่างล้างมือ อันนี้คือรูปปั้น รูปปั้นนี้แบบ สุดยอด มันว้าวมากเลยนะคะ ทุกคนที่นี่ ถ้าใครยังไม่มีที่ท่องเที่ยวที่ไทยนะคะ เราแนะนำที่นี่เลยนะคะ สุขาวดีนะคะ สวยนะคะ ทุกคน อันนี้คือทางเข้านะคะ อันนี้จะเป็นทางเข้าเหมือนทางเข้าแบบร้านอาหารอะไรอย่างงี้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นการตกแต่งเนาะ การตกแต่ง เป็น รูปหุ่นนะสไตล์โรมันนะทุกคน อันนี้ก็จะเป็นป้ายวาเลนไทน์ ออกจากโรมันนะคะ เราก็จะมาเจอ น้ำพุพญานาคนะคะ ทุกคนค่ะ น้ำพุพญานาคก็สวยนะประติมากรรมก็จะประมาณนี้ โอเค อันนี้ก็จะเป็นทางด้านหน้าเนาะ ทางด้านหน้าก็จะติดทะเลนะคะทุกคน สุดยอด <laughs> สวยมาก อยากบอกว่าสวยจริง สวยแบบเลิศ <laughs> เดี๋ยวเราเดินไปติดทะเลแล้วก็จะมองมาตรงอาคารนะคะทุกคน เราก็จะได้เห็นมุมกว้างนะคะ ค่ะถ้าใครยังไม่มีสถานที่ท่องเที่ยวนะคะ เราแนะนำตรงนี้ได้เลยแบบสุดยอดมาก อันนี้ก็จะเป็นลมทะเลนะคะ ทุกคนลมทะเลที่ขึ้นมา อันนี้จะเป็นทะเล สวยมากสุดลูกหูลูกตาเลยนะคะทุกคน ต้นไม้ต้นนี้ก็แบบสวยงามนะ อันนี้เราเดินมาถึงทะเลแล้วนะคะ แต่ว่าทะเลที่นี่มันจะแบบไม่มีชายหาดหรือเปล่า ใช่ มันไม่มีชายหาด แต่มันจะเป็นน้ำแล้วเป็นตลิ่งแล้วก็เป็นน้ำเลยนะคะ นี่เป็นตลิ่งแล้วก็เป็นน้ำเลยนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นถนนนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูอาคารนะคะทุกคน นี่ประติมากรรมเมื่อกี้ที่เราไปดูมา อาคารสวยมากเลยนะคะทุกคน เมื่อกี้กี้นะคะ พาทุกคนไปดูอาคารนี้มานะคะอันนี้ทางเข้าก็จะเป็นโดมนะคะทุกคน เดี๋ยวเราก็จะเดินไปดูนะคะ ว่าฝั่งโน้นมีอะไรบ้าง อันนี้เหมือนจะจัดงานอะไรสักอย่างหนึ่งนะคะ เพราะว่าเห็นมีเวทีเนาะ เห็นมีเวทีแล้วก็แบบเจ้าหน้าที่นะคะ พี่เขาก็จัดตกแต่ง สวยงามนะ ประมาณนี้เลย ออกสไตล์โรมันเนาะ ออกสไตล์โรมันไทยนะคะทุกคน ที่นี่ก็เป็นสถานที่ท่องเที่ยวท่องเที่ยวหนึ่งนะคะ เป็นแลนด์มาร์คที่ชลบุรีนะคะ พัทยา พัทยาชลบุรี ประมาณนี้นะคะทุกคน เดี๋ยวเราจะแพนกล้องไปรอบๆนะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะทุกคน บ๊ายบายจ้า